สวัสดีค่ะทุกคน มาหาเห็ดนะคะวันนี้ หมอกหนามาก ฝนลงเม็ดมาด้วยหน่อยๆนะ หน้าบานแบบนี้เจอไปแล้วหนึ่งดอก เจอแล้วนะคะ โอ้ยจะเก็บได้ไหมอะ ได้ดีได้ได้ นี่ ถุงมือยังไม่เอาออกมาเลย เจออีกแล้วนะคะ อยากชวนทุกคนเล่นเกมหาเห็ดมากเลยอะ แต่ว่า ฝนมันตก รีบนะคะ รีบ มีใครเห็นเห็ดบ้างเอ่ย ฝนมันตกจริงจังนะนี่ มันไม่ตกล้อเล่นนะ ไอ้ไอ้ไอ้น้ำหยดใส่โทรศัพท์ ค่ะอู ฝนเริ่มตกแรงแล้วนะคะ นี่เบาที่สุดแล้วนะ ถึงได้ควักโทรศัพท์ออกมาได้ เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านนะคะ ว่าเราได้เห็ดกี่ดอก และอีกอย่างหนึ่งคือ กูไก่ลืมเอาตะข่ายใส่เห็ดมานะ ต้องเอาถุงช้อปปิ้งมาใส่เหลืองอ๋อย เห็นแต่ไกลเลยนะ เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านนะคะ มาถึงบ้านแล้วนะคะ เปียกหมดเลยเสื้อของพี่มิก นี่คือเสื้อกันลม เขาลืมเอาแจ็คเก็ตกันน้ำไปนะ เลยรีบกลับนะคะ ถุงมือก็เปียก อันนี้ของกูไก่นี่กันได้ทั้งน้ำทั้งลมแล้วก็กันหนาวเลยนะ เดี๋ยวเอาของออกจากกระเป๋า เดี๋ยวเอาไปตากให้หมด นี่ดอกนี้นะคะ สวยมาก กูไก่เจอดอกแรก
È bello questo.
ข้ามถนน คือจอดรถกระทัน หันน่ะ
Eh, è bello questo. Ho preso un po' d'acqua, ma è bello.
อืม นี่ขามันออกจะหักๆหน่อยๆ เพราะหมวกมันหนักมากนะ นี่ดอกแรก ไปอาบน้ำมาที่รัก ชิเป็นโซยู ไล่พี่มิกไปอาบน้ำ พี่มิกนี่เปียกทั้งตัวเลยอะ นี่ นี่ของกูไก่ทั้งหมดเลย เดี๋ยวมาดูของพี่มิก โหหนึ่งดอก คือเราไปกันแป๊บเดียวเองนะนี่ ถ้าอยู่ต่อก็น่าจะได้อีกอะ แต่ว่าอากาศมันไม่เอื้ออำนวยเนาะ เชอรี่ มาทำความสะอาดเห็ดกันนะคะ โห ดอกนี้ น่าสงสารมากเลยอะ ดอกนี้คือต้อง เดี๋ยว อึ๊บ จะหลุดไหมอะขา ดูแล้วมันถ้าจะหลุด เพราะว่ามันหนักมากเลยนะ ดอกนี้นะคะ ความแก่นั่นไงหงายปุ๊บหักปั๊บอืม เดี๋ยว พอปล่อยมันแห้งแล้วทำความสะอาดลำบากเหมือนกันนะ เมื่อคืนเหนื่อยนะคะ กลับมาทำหลายอย่างเลย เลยไม่ได้ตัดขาเห็ด ปล่อยเอาไว้เนี่ยมันแห้ง เมื่อวานเราไปกันแป๊บเดียวเองนะ แป๊บเดียวจริงๆ ไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงนะ แต่เห็ดก็ดูแล้วแบบ หมดแน่ๆ ถ้ามีก็มีแบบเนี้ยประมาณ สามสี่ดอก สี่ห้าดอกไม่เกินนี้หรอก ถ้าเดินไปต่อก็อาจจะได้อีกสักหน่อย ไม่ได้เข้าไปในป่าลึกด้วยนะ ขึ้นไปหน่อยเดียวเอง เพราะฝนมันตกเนาะ มาจากบ้านเรานี่ฝนไม่ตกเลย แต่เราก็ดูพยากรณ์อากาศนะ พยากรณ์อากาศบอกฝนตกนะ ที่บ้านเรามันไม่ตก พอขึ้นไปบนภูเขาเริ่มตก เดี๋ยวหยุดเดี๋ยวตก แล้วเสื้อพี่มิก ดันลืมเอาเอ่อตัวที่กันน้ำไปอ่ะ ปกติเขาจะใส่ไว้ในรถตลอด วันนี้ดันลืม เอาออกมาแล้วก็ลืม เหมือนกุ๊กไก่ลืมตะข่ายเก็บเห็ด รู้สึกแย่มากเหมือนกันนะ เก็บเห็ดไม่สนุกเลยนะ เพราะถ้าเกิดมีตำรวจมาเจอหรือ คนอื่น เดินมาเจอแล้วมองเราด้วยสายตาประมาณว่า ตำหนิอย่างเงี้ย เราก็รู้สึกแย่เนาะ แต่โชคดีในป่า มีคนอยู่ไม่กี่คนหรอก เจอรถแค่สามคันเองนะ ตอนเราไปถึงมีรถที่จอดอยู่ตรงที่เราจะขึ้นไปสองคัน พอลงมาไม่มีแล้ว ฝนมันตกอะเนาะ เขาก็กลับบ้านกัน แต่บางคนเขาก็สู้นะ อย่างพี่มิกอะถ้าเอาเสื้อกันกันฝนไปด้วยอะ เสื้อแจ็คเก็ตที่กันน้ำได้อะ ก็ยังอยู่ต่อนะ เสียงคนยิงนก หมวกมันยังแข็งเนาะ เอาหมดนะคะ ไม่มีทิ้งนะ เห็ดผึ้งที่อิตาลีมีค่านะคะ ปีนี้ราคาแพงด้วย เป็นหนึ่งในเห็ดเศรษฐกิจของที่นี่เลย ชาวอิตาเลียนนิยมกินนิยมเก็บกันมาก ดอกจะง่อย จะแห้ง <laughs> จะเป็นยังไงก็แล้วแต่ถ้ามันพอกินได้เขาเก็บหมดเลยนะ ตัดขาซะเยอะเลย พูดเพลิน เมื่อวานตอนที่เรากลับลงมา คือฝนที่นี่ก็ไม่มี ตกจากบนภูเขา ตกไล่ ตกไล่พวกเรา <laughs> ไล่คนเก็บเห็ด วันนี้ขี้เหงา แม่ไม่ว่างเล่นด้วย เล่นคนเดียวก็ได้ ก้านกล้วยนะคะ ตัดเอาไว้ให้มันแห้ง แล้วก็มาให้แมวเล่น แมวชอบมาก แล้วก็ไม่อันตรายด้วย เพราะว่ามันค่อนข้างจะนุ่ม วันนี้เคี้ยวทุกวันนะจะเหลือเท่านี้ <laughs> ดอกนี้นะ พี่มิกได้มา หนึ่งดอกเท่านั้น ทำความสะอาดง่ายมากเลยดอกนี้ แค่ปัด ขาเหลือง นี่ไง ปีนี้ถือว่าเห็ดเยอะนะ เห็ดเยอะจริงๆนะ มาช้าแต่ว่ามาเยอะพอสมควรเลย ตั้งแต่เห็ดออกนะ เขาก็ทยอยขึ้นมาเรื่อยๆ ไม่มีหยุดเลยนะ เจ้าดอกแก่นี่นะคะ เดี๋ยวกุ๊กไก่จะล้างแบบชาวอิตาเลียนให้ดูนะ ว่าชาวอิตาเลียนเขาล้างกันยังไง ผ้าชุบน้ำหมาดๆนุ่มๆนะคะ เขาเช็ดกัน เขาไม่ล้าง <laughs> ซึ่ง กุ๊กไก่ไม่ทำนะ ที่จะทำนี่คือบางทีที่แบบดอกมัน หง่อมมากๆอ่ะ มันต้องทนุถนอมอ่ะ ถึงจะทำ แล้วก็แปรงสีฟันสะอาดสะอาด นี่คือวิธีล้างแบบชาวอิตาเลียนจริงๆนะคะ แท้ๆเลย เขาจะทำกันแบบนี้ <coughs> เขาจะไม่เอาไปล้างน้ำ ไม่เอาไปรองใต้ก๊อกน้ำ เขาบอกว่ามันจะทำให้เห็ดเสียรสชาติ เห็ดผึ้งเนี่ยมันมีความหอม รสชาติมันดีเนาะ เขาก็จะล้างกันอย่างประณีต ถ้าเป็นดอกแก่ๆแบบเนี้ย ดอกอ่อนๆ ถ้าแบบบางทีมันไม่เลอะโคลน เขาก็ไม่ล้างเลยนะ เขาก็ใช้วิธีปัดๆเอาพอ กูไก่คันมือมากเลยเนี่ย <laughs> อยากจะเอาไปราดรองใต้ก๊อกน้ำ เพราะปกติตัวเองก็จะทำนะ เพราะว่ามันเร็วนะคะ ทำแบบนี้มันช้า ข้างบนเอี่ยมแล้วนะคะ คราวนี้ก็มาถึง ข้างล่าง เสร็จแล้วนะคะ ใต้หมวกค่อนข้างสะอาดนะ ทำเร็วเหมือนกันนะนี่ดอกนี้ แล้วก็เอามาวางบนผ้าสะอาดนะคะ คราวนี้เรามาดูการล้างแบบคนไทยแบบกุ๊กไก่นะ เปิดน้ำจ้ะ รองใต้ก๊อก ขามันแข็งอะเนาะ มันก็ขัดได้ เนี่ยพ่อเห็นทีไรพ่อบ่นทุกทีนะ พ่อบอกใครเขาล้างแบบนี้กัน เขาจะล้างแบบนี้แหละ พ่อบ่นตลอดจริงๆบ่นไม่เคยหยุดเลยนะว่า อย่าล้างเห็ดแบบนี้มันเสียรสชาติ พี่มิกก็เหมือนกันนะ พี่มิกก็บ่น กุ๊กไก่ก็เลยเถียงว่า แล้วที่ทำอาหารให้กินทุกรอบมันอร่อยไหมล่ะ จบนะ ไม่เสียรสชาตินะ <laughs> ใครจะกินเป็นลงเนาะ ถ้าไม่ล้างอ่ะ เออ ว้ายตายแล้ว รุนแรงไปหน่อย <laughs> ขอโทษ ดอกแก่ๆทำแบบนี้ไม่ได้เนาะ เพราะว่าเดี๋ยวน้ำมันเข้าไปในรังผึ้ง เสร็จแล้วนะคะ วิธีล้างเห็ดทั้งแบบชาวไทยและแบบชาวอิตาเลียนแท้ๆ